สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาแนะนำโฮงหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ อันนี้เขาก็เอิ้นว่าโฮงปั่นหมี่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ โฮงปั่นหมี่หรือว่าอยากได้โฮงมัดหมี่ก็ได้พี่น้อง อันนี้เฮ็ดเทิงสองอย่างพี่น้องห่างคนอยากได้แต่โฮงมัดหมี่ก็ได้พี่น้อง หรือว่าอยากได้แต่โฮงปั่นหมี่ก็ได้พี่น้อง เพื่อสนใจอยากได้ก็สั่งมาหายายรัตมัดหมี่ได้เด้อพี่น้องเด้อ 0655701227 พี่น้องยายรัตมัดหมี่สั่งมาโลดอยากได้แบบใดลายใดอยากได้แบบใดหรือว่า อยากให้เฮ็ดแบบใดให้ก็สั่งได้หมดทุกอันทุกอย่างล่ะพี่น้องห่างคนก็ว่าอยากได้แต่แนวปั่นหมี่ก็ได้แนวปั่นแนวมัดหมี่หรือว่าอยากได้แต่โฮงปั่นหมี่ก็ได้พี่น้อง ไม้เป็นไม้อย่างดีพี่น้องไม้เนื้อแน่นพี่น้อง ใส่น็อตพันพี่น้อง บ่ได้ใส่ตะปูพี่น้อง ได้ ใส่น็อตพันพี่น้อง แน่นหนาถาวรอยู่พี่น้อง ไม้อย่างดีอยู่ เพื่อสนใจอยากได้ก็สั่งมาหายายรัตมัดหมี่ได้พี่น้องอันนี้แล้วๆพี่น้องก็เลยมัดใส่กันก่อนเฮาสิปั่นเฮาก็หาเสียกหาหยังมามัดใส่กันนะพี่น้อง ปั่น อันนี้ก็เฮ็ดสาธิตใส่เบิ่งพี่น้องมัดใส่กันแบบนี้พี่น้อง โฮงปั่นหมี่ก็ว่าโฮงมัดหมี่เอาใส่กันพี่น้อง เพื่ออยากได้สนใจก็ สั่งได้พี่น้อง เฮ็ดโฮงหมี่พี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆจำหน่ายไปเรื่อยๆพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ก็สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดจังโฮงมัดหมี่โฮงปั่นหมี่ล่ะพี่น้อง ใครสนใจอยากได้ก็สั่งนำยายรัตมัดหมี่ได้ อันนี้เฮ็ดโฮงหมี่อันนี้ เฮ็ดแนวปั่นแล้วก็เฮ็ดโฮงหมี่พี่น้อง ซื้อเหล็กมาหลายอยู่ผู้ใดสนใจอยากได้ก็สั่งเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อมาเพียเฮ็ดไว้หลายๆอันพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ก็สั่งได้โฮงหมี่หรือว่าโฮงปั่นหมี่ เฮ็ดเป็นชุดพี่น้องหรือว่าอยากได้แต่แนว มัดหมี่ก็ได้หรือว่าอยากได้แต่แนวโฮงปั่นหมี่ก็ได้พี่น้องหรือว่าอยากได้เต็มชุดทั้งสองอย่างก็ได้พี่น้อง เฮ็ดโฮงปั่นหมี่พี่น้อง สร้างใหญ่เฮ็ดโฮงปั่นหมี่ให้ ผู้ใดสนใจอยากได้ก็สั่งได้เด้อพี่น้อง น็อตตั้งหลายตัวที่พี่น้องน็อต ใส่น็อตอย่างดีพี่น้องไม้ก็ไม้กิ๊กอย่างดี ไม้กิ๊กอย่างดีน็อตอย่างดี เฮ็ดโฮงแล้วแล้วพี่น้อง 90%แล้วพี่น้อง โฮงปั่นหมี่พี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าโฮงปั่นหมี่บ่อนโฮงมัดหมี่อันนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ให้ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะหวัดดีค่ะ โฮงปั่นหมี่กับโฮงมัดหมี่พี่น้อง